สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำเผือกหิมะค่ะ ตามภัตตาคารหรือร้านอาหารจีนเขาจะขายราคาแพง แต่ถ้าเรามาทำเองนะคะ ใช้ต้นทุนถูกมากแล้วก็ทำง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีเผือกค่ะ เราจะใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ ต้นหอมซอย สอง ต้นค่ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนแรกเรานำเผือกมาปอกเปลือกให้เกลี้ยงเลยนะคะ จากนั้นหั่นแว่นให้ความหนาประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ ต่อไปหั่นเป็นแนวยาวให้ความกว้างประมาณสักหนึ่งเซนเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วเราไปเตรียมทอดกันนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางใส่น้ำมันให้พอท่วมค่ะ น้ำมันร้อนใส่เผือกลงไปทอดเลยค่ะ ถ้าต้องการให้เผือกมีความหอมเพิ่มขึ้นใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไปทอดด้วยค่ะ คอยกลับด้านแล้วก็เกลี่ยให้เผือกสุกอย่างทั่วถึงนะคะ พอเผือกสุกและเริ่มกรอบให้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำตาลสำหรับเคลือบเผือกกันนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือป่นเล็กน้อย น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะขึ้นฟองหยาบค่ะ ขึ้นฟองหยาบประมาณนี้ให้ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ ในระหว่างนี้ให้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตามด้วยเผือกทอดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ วิธีคลุกนะคะ ก็คือใช้ตะหลิวหรือไม้พายสองอัน ค่อยๆช้อนแล้วก็ยกขึ้นมาคลุกแบบนี้นะคะ อย่าใช้วิธีผัดถูไปมา เพราะว่าจะทำให้เผือกของเราหักท่อนได้ค่ะ พอน้ำตาลเริ่มเย็นตัว เขาก็จะค่อยๆจับตัวเป็นก้อนเคลือบผิวเผือกแบบนี้นะคะ จะมีสีขาวคล้ายๆหิมะ เราก็เลยเรียกว่าเผือกหิมะค่ะ คลุกไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลที่เป็นน้ำจะแห้ง แล้วก็น้ำตาลเคลือบเป็นผลึกหนาขึ้นค่ะ เรียบร้อยนะคะ เผือกหิมะ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดเสิร์ฟแล้วก็ชิมกันเลยค่ะหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ มีความกรอบนอกนิดๆ แต่ข้างในจะนุ่มมากๆ ทานคู่กับน้ำตาลเคลือบนะคะ อร่อยเข้ากันสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ อัตราส่วนทั้งหมดจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ